มี FC นะครับที่ถามมาจากแอปสีแดงนะครับ ซึ่งถามคำถามมาคล้ายคลึงกับ FC อีกท่านหนึ่งเหมือนกันนะครับที่มาจากTikTok นะครับเขาเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ นะครับเขาถามมาว่าทำไมช่วงนี้เขารู้สึกว่า เหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน ต้องจัดการหลายเรื่อง ทั้งงานและเงิน ความรักก็ยังไม่เป็นไปอย่างที่ใจหวัง จะดีขึ้นเมื่อไหร่ นะครับอันนี้ผมพยายามอ่านให้เข้าใจง่ายๆนะครับเนี่ยแหละความหมายคือประมาณนี้เลยนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยคุณมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือน ตอนนี้ดาวอาทิตย์ย้ายมาทับลัคนาราศีของคุณได้เกษตราธิบดี แล้วก็ได้ปัญจมหาบุรุษโยกไอ้ที่คุณบอกว่าเหนื่อยเหลือเกินเนี่ย ผมดูแล้ว ยังไงดวงมันก็ถือว่าดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมานะ ถ้าคำบัญญัติความว่าเหนื่อยเหลือเกินในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือเหนื่อยแล้วชีวิตส้นตีนน่ะยังไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอัน แต่ถ้าเหนื่อยในช่วงจังหวะตรงนี้ที่ดาวอาทิตย์ทับลัคนาอยู่ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานก็ทับลัคนาอีกผมว่าเป็นการเหนื่อยที่คุ้มค่านะครับ เป็นการเหนื่อยที่คุณจะได้ รับนะครับสิ่งที่ดีนานับประการไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของ สังคมแวดล้อมที่จะนำพาเราไป ให้เกิดความมั่นคงในเรื่องของงาน หรือใครที่ทำงานกับต่างประเทศทางไกลผมก็ว่าช่วงนี้คุณจะต้องดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา มันจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลยอ่ะเพราะว่าดาวในภาพรวมเนี่ยมันโคจรดีกว่าช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมา ถ้าเกิดคุณพูดแบบนี้ในช่วง2เดือนที่ผ่านมาผมก็ว่ามันก็มีเค้าโครงแห่งความจริงอยู่เพราะว่า ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์มันยังเป็นวินาศแต่ณตอนนี้ดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์เนี่ยโคจรร่วมกันเป็นคู่สมพลและทับลัคนาราศีสิงห์อยู่เฮ้ยแสดงว่าชะตาคุณต้องเปลี่ยนแปลงดีขึ้น อย่างน้อยที่สุดเนี่ยการเงินของคุณจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นกอบเป็นกำมากยิ่งขึ้น หรือเกิดคุณลงทุนไปแล้วก่อนหน้านี้แล้วยังไม่เห็นหน้าเห็นหลังผมก็ว่ามันน่าจะมีอินคัมหรือมีอะไรที่ดีกลับมา นะครับผมดูตามรอบวงโคจรของดวงดาวล้วนๆเลยผมเชื่ออย่างนั้นน่ะ นะครับเพราะว่ามองในแง่อื่นแล้วก็ยังไม่เห็นว่าชะตามันจะ ติดขัดอะไรแต่ประการใดถ้าเทียบกับช่วง2เดือนที่ผ่านมาโอเคอาจจะมีความเหนื่อยจากดาวเสาร์ที่เล็งดวงของคุณอยู่ ก็ไม่ผิดนักก็เป็นไปได้อยู่แต่ว่าก็ไปเล็งกับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นคู่ธาตุไฟ แสดงว่าช่วงนี้ความคิดความอ่านของคุณมันบรรเจิดขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาแล้วก็เอามาไปทำเป็นเงินเป็นทองได้อย่างดีผมเชื่ออย่างนั้นนะตามความหมายรอบวงโคจรของดวงดาวเลยนะครับ ส่วนเรื่องความรักเนี่ยที่บอกว่ายังไม่ค่อยเป็นไปอย่างใจหวังก็คงต้องลด เพดานลดดีกรีลงมานิดนึงเหตุผลเพราะว่า ดาวเสาร์ทับลัคนาเนี่ยเป็นพินทุบาทเนี่ยคุณจะไปหวังให้แม่งสำเร็จ 100% เนี่ยมันยาก 80% ก็ยังยากนะเอาเป็นว่าให้มันขยับดีขึ้นสัก ประมาณนึง ก็ถือว่าโอเคแล้วเสาเล็งลักเนี่ย เป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะจุกจิกแล้วก็เหน็ดเหนื่อยกับเรื่องของความรักคู่ครองเหมือนกันดีที่สุดเลยคู่อยู่ทางไกล อยู่คนละที่คนละทางกับเราแล้วก็นานๆเจอกันทีอย่างนี้ถือว่าโอเค หรือไปเจอกับความรักที่รักกันยังไงก็ตามแต่ต้องคบหากันแบบโลโปรไฟล์ เปิดเผยไม่ได้เปิดเผยแล้วเดี๋ยวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเดือดร้อนหรืออาจจะเดือดร้อนแม่งทั้งสองคนก็ได้เนี่ยคือนัยยะสำคัญของ ดวงดาวที่ผม อ่านจากคอมเมนต์ของFC นะครับแล้วก็ถามมาผมเห็นว่าคำถามมันคล้ายคลึงกันเลยกับ ทั้งทางบ้านสีแดงนะครับทางแอปสีแดงแล้วก็ทาง TikTok เนี่ยคำถามคล้ายกันมากแล้วก็เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์เหมือนกัน ก็นะผมตอบให้ตามนี้แหละผมเชื่อว่าดวงคุณถ้าผมให้คะแนนนะ ดีกว่าช่วง2เดือนที่ผ่านมาช่วง2เดือนที่ผ่านมาอาจจะคะแนนเต็ม10อาจจะเป็นประมาณได้ประมาณสัก6 6 ครึ่ง ตอนเนี้ยจะต้องอยู่ในระดับที่เรียกว่า8แล้ว8 8ครึ่งหรืออาจจะมากกว่านั้นในบางดวงที่มีพื้นฐานดวงดีมาก นะครับโอ้โหอาทิตย์ทับลักษณ์เป็นเกษตราธิบดีเป็นปัญจมหาบุรุษโยค ตามโหราศาสตร์ชั้นสูงของภาษาฮินดูแล้วก็อยู่กับดาวศุกร์ดาวศุกร์ก็เป็นสุภเคราะห์ใหญ่อยู่กับดาวที่เป็นคู่สมพลดาวศุกร์มาจากเดือนการงานเฮ้ยแม่งก็ต้องสำเร็จดิวะ ผมเชื่อว่าถ้าคุณ ไม่บอกลัคนาราศีคุณผิด นะถ้าคุณเป็นสิงห์แท้ๆเนี่ยยังไงก็ต้องดีขึ้นไอ้ที่บอกลัคนาราศีผิดเพราะบางคนเขาไม่เข้าใจเขาไปคิดว่า เกิดเดือนสิงหาคมต้องเป็นลัคนาสิงห์เกิดเดือนกันยายนต้องเป็นลัคนากันไม่ใช่ นะลัคนาราศีเนี่ยหาจากวันเดือนปีแล้วก็เวลาเกิดถึงจะเป็นลัคนาราศีได้ นะครับแล้วก็ฟังไปตามนั้นเลยถ้าไม่มั่นใจว่าตัวเองเป็นคนลัคนาราศีอะไรก็ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงนะ Line Official ID @โหราโหรา24 HORA HORA แล้วก็24นะครับ ไป คุยรายละเอียดกันเองนะให้เขาหาให้ทีนี้ชัวร์แน่นอนต้องฟังลัคนาให้ถูกต้องก่อนไม่อย่างนั้นแล้วงงตายห่า นะครับแล้วก็บางทีก็เอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เอาฟังลัคนาผิดนี่หว่าฮะเพราะผมเชื่อมั่นว่าสิงห์ยังไงก็ต้องดี อาทิตย์ทับลักษณ์ เป็นเกษตราธิบดีมันจะไม่ดีได้ไงวะ ดาวศุกร์ก็ทับลักษณ์อีกเป็นคู่สมพลอีกโอ้โห ดาวพฤหัสก็ไปลอยอยู่ในตำแหน่งที่โดดเด่นไม่น้อยเลยไปอยู่ในเรือนสุภะ เป็นธรรมเกณฑ์ นั้นงานต่างประเทศการเดินทางธุรกิจอะไรพวกนี้จะมีความสำเร็จดีมากเลย นะครับก็ถือโอกาสมาตอบให้ทั้ง2แอปเลยนะ ท่านใดที่ติดตามแล้วอย่าลืมนะครับท่านใดที่ฟังแล้วอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไว้เลยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ด้วยระบบของ โซเชียลเนี่ยบางทีถ้าเราไม่ได้กดติดตามไว้มันก็ ไม่ได้แจ้งเตือนนะก็อาจจะพลาดที่จะฟัง ข้อมูลข่าวสารทางโหราศาสตร์ดีๆไป นะครับนะก็ขอให้โชคดีนะครับไปก่อนสวัสดี
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล